เดี๋ยวไปคุยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะว่าอาการล่าสุดนะคะของคุณกมลตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะคุยกับทางหัวหน้าทีมวิจัยชุดนี้นะคะนักอนุรักษ์นกเงือกไทยจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคุยกับศาสตราจารย์ดร.พิไล พูลสวัสดิ์อยู่ในสายแล้วนะคะ อาจารย์คะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ตรวจสอบอาการล่าสุดของพี่กมลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
จากที่ ผู้ช่วยในทีมนะคะที่ทีมที่อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็
ครับ
ได้ตามไปที่โรงพยาบาลมหาราชด้วยก็ได้โทรเข้ามา หาดิฉันว่าบอกคือ รายงานว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะบอกว่าก็เข้าห้องผ่าตัดเพราะว่า
ค่ะ
รู้สึกจะมี กระบังลมฉีกนะคะแล้วก็ตับฉีก
ค่ะ
ค่ะตับฉีกขาดนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อาการสาหัสทีเดียวค่ะ
ค่ะค่ะตอนนี้นี่คืออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็อาการสาหัสด้วย
ใช่
แต่รู้สึกตัวอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะตอน ยังอ๋อมา ฟื้นขึ้นมาค่ะตอนที่รถพยาบาลนะคะจากโรงพยาบาลปากช่องนานาไปส่งตอนนั้นเขาไม่รู้สึกตัวเพราะว่า ที่โรงพยาบาลนานา ปากช่องนานาเนี่ยได้ ทำความสะอาดแผลแล้วก็ให้การรักษานะคะให้ดูแลแผลไประดับหนึ่งค่ะก่อนที่จะส่งไปที่มหาราช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วในช่วงที่เดินทางไปมหาราชเนี่ยโรงพยาบาลมหาราชเนี่ย ยังไม่รู้สึกตัวค่ะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็พอมาถึงที่โรงพยาบาลเห็นว่ารู้สึกตัวนะคะเพราะว่าทาง ทีมงานของเราที่ตามไปด้วยเนี่ยค่ะก็คอยรายงานมาให้ทราบแต่ตอนนี้บอกว่าเมื่อเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดแล้วเขาก็ยังไม่ทราบเพราะเห็นบอกว่าคงจะเป็นเวลานานใช้เวลานานทีเดียว ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์คะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะทำไมอยู่ๆนักวิจัยของเราถึงต้องรับอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้คะ
คือในช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงที่นกเงือกทำรัง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ คุณกมลกับคุณวิชัยเนี่ย เขารับผิดชอบ ทางด้านเนี่ยค่ะทางด้านแถบคลองปะกั้งนะคะแถบคลองทรายเนี่ยทางด้านตะวันออกของเขาใหญ่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่วิจัยที่เราเพิ่ง ทำเมื่อสักประมาณ10 ปีมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าไปเช็คดูว่า นกเงือกตอนนี้ค่ะเข้ารังไปกี่รังแล้วเพราะเรา
อืม
วางแผนเพื่อที่จะจับนกเงือกด้วยค่ะที่เขาใหญ่ทางฝั่งนี้นะคะเพื่อที่จะศึกษาเกี่ยวกับ
ค่ะ
การใช้พื้นที่ป่าของนกเงือกค่ะว่า มันเข้าไปถึง ป่าอุทยานแห่งชาติทับลานหรือว่าปางสีดาอะไรหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เขาก็จะเข้าไปที่นั่นเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะซึ่งที่ผ่านมา
อืม
ค่ะ
ก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุในลักษณะนี้เลยนะคะ
ไม่เคยมีค่ะ ยังไม่เคยมีค่ะมีไอ้เรื่องวิ่งหนีเรื่องอะไรเนี่ยค่ะเราเจอกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
โด
อืม
นไล่โดนอะไรเนี่ยนะคะ
ก็แคล้วคลาดมาตลอด
ค่ะก็แคล้วคลาดมาตลอดแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่ว่า กระทิงอาจจะอยู่ในช่วงฤดูที่เขาผสมพันธุ์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
อืม
แล้วมันจะก้าวร้าวทีเดียว
อืม
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วโครงการนี้ดำเนินมาใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้เนี่ย คือความจริงแล้วเราทำโครงการนี้มาเนี่ย30 กว่าปีแล้วนะคะที่เขาใหญ่เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะเราจะพยายาม ติดตามนกเงือกว่าใช้พื้นที่เท่าไหร่
ครับ
ซึ่งการศึกษาตรงนี้เนี่ยนะคะก็คงจะดำเนินไปประมาณ3 ปีอะค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมครับก็ดำเนินอย่างต่อเนื่อง
คือเป็นเฟสเป็นแต่ละเฟสไปอะนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้เราก็ได้รับ การสนับสนุนจากปตท.สผ.ที่จะติดไอ้
ค่ะ
GPS ไปกับนกค่ะ
ค่ะค่ะแล้วอย่างงี้พอคุณกมลบาดเจ็บขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมีผลต่อการทำงานของทีมวิจัยไหมคะกำลัง
อืม
ก็
คนไม่พอหรือยังไงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มีละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เราก็ต้องย้ายคนจากทีมอื่นเข้าไป ประกบนะคะเพราะว่าปกติก็จะทำงานก็จะมี buddy นะคะก็จะไปกัน2 คนถ้าหากว่า เจ้าหน้าที่ของอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเพราะเรามีอีกพื้นที่หนึ่งที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางคุณกมลแล้วก็คุณวิชัยนะคะที่เขาเป็น buddy กันเนี่ยค่ะก็ต้องรับผิดชอบทั้งสองแห่งนี่แต่ว่าเมื่อไปทำที่ห้วยขาแข้งก็จะมีจากทีมอื่นเช่นจากบูโดเนี่ยค่ะไปสมทบด้วยคือแล้ว แต่งานของแต่ละช่วงด้วยค่ะ
อืมค่ะซึ่งแน่นอนว่ากระทบแน่ๆ
ใช่ไหมเพราะว่าต้องใช้คนค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
แต่
ได้ข่าว
ถ้าเข้าไปเช็ครังอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเตรียมไปอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้คนมาก
ครับผมพรุ่งนี้อาจารย์จะเดินทางเข้าไปด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้จะต้องไปแต่เช้าก็คงจะไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะเพื่อที่จะไปดูว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะค่ะแล้วจะเข้าพื้นที่ไหมคะ
แล้วก็จะช่วยก็อยากจะพาเข้ามาที่รามาธิบดีนะคะ
อืมคือพรุ่งนี้จะไปดูแลพี่กมลเป็นหลัก
อ๋อค่ะ เอาอาการ
ใช่
นะครับ
ก่อนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะพรุ่งนี้ก็จะไปกับ
อืมเรื่องของงานวิจัยนี่ไม่ต้องรีบ อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิจักร ฉิมโฉมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนี่ค่ะเป็นผู้ตอนนี้ก็มอบหมายให้รับผิดชอบโครงการที่เขาใหญ่ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าก็จะเป็นหัวหน้าโครงการต่อไปในอนาคตนะคะเพราะอาจารย์พิไลก็แก่แล้วนะ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้น ก็จะไปด้วยกันค่ะพรุ่งนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะคิดว่าตอนกลางคืนนี้เราไปเนี่ยก็คงไปช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่า
ครับผม
กมลก็เข้าไปอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วเขาก็ออกมาก็คงอยู่ใน ICU
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะค่ะ
ไหมคะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ก็เลย ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ให้กำลัง
ขอบคุณมาก
มากนะ
ใจนะ
เป็น
คะ
คะ
กำลังใจให้ทั้งทีมนะครับ
ที่ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ให้ความสนใจนะคะ
ครับ
ค่ะให้กำลังใจทั้งการอนุรักษ์นกเงือกต่อไปนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่บาดเจ็บด้วยคือคุณกมลด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
อาจารย์พิไลมากครับ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทีมอนุรักษ์นกเงือกไทยนะครับจาก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ
พี่กมลที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นคนที่รู้จักพันไม้ป่านะครับแล้วก็รักษาระบบนิเวศป่าในเขตร้อนอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับเป็นคนรักป่ามากอยู่ในป่าตลอดเวลาแต่ว่าอุบัติเหตุพอมันเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนมันก็
อืม
หาทางป้องกันได้ยากที่จะทำได้เท่าทันตอนนั้น
อย่างน้อยกำลังใจของคนที่เป็นทีมนักวิจัยเนี่ยมันก็คงฝ่อพอสมควรนะ
ใช่
คะคือแล้วธรรมชาติของสัตว์เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นไงแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณนพจักรคือเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นป่าสัตว์ก็ต้องอยู่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พฤติกรรมทางธรรมชาติของมันเนี่ย
ฮะ อืม ครับ ครับ
มันอยู่ในช่วงผสมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องตรวจสอบต่อไปนะคะ
อืม